大家好，我是เมย老师วันนี้เรามาดูบทสนทนากันค่ะ เด็กผู้ชายพูดหนีห่าวในเมื่อมีคนพูดกับเราว่าหนีห่าวอีกคนหนึ่งก็ต้องตอบว่าหนีห่าวถูกไหมในเมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนเราอยากจะสวัสดีคุณครูเราก็พูดว่า老师好老师好คุณครูตอบกลับว่ายังไงหนีห่าวหนีห่าวจะกลับบ้านและมาโรงเรียนแล้วจะกลับบ้านลาจากกันเราพูดว่า再见再见นะโอเคเราลองมาโยงเส้นกันดีกว่าว่าสามข้อนี้แต่ละข้อควรคู่กับอะไรบ้างข้อที่หนึ่งอ่านว่าหนีห่าวหนีห่าวมีคนพูดกับเราหนีห่าวเราก็ต้องตอบกับเขาไปว่าหนีห่าวถูกไหมข้อต่อมาเราเอ่อข้อที่สองคือ老师好老师好ดังนั้นสวัสดีคุณครูคุณครูตอบกลับมาว่าใจเจียนเหรอ <laughs> คุณครูก็ต้องตอบมาว่าหนีห่าวหนีห่าวสุดท้ายมีคนพูดกับเราว่าใจเจียนเราต้องตอบเขาว่าใจเจียนโอเคบทที่หนึ่งมีเท่านี้ค่ะเรื่องการนับเลขด้วยนิ้วมือภาษาจีนเราซื้อมีอีกคลิปหนึ่งนะก่อนหน้านี้ลงเอาไว้สามารถไปดูกันได้那今天学到这吧，谢谢大家，再见。